โอเวอร์แอค แผนนี้จะ work เหรอ
Work ดิพี่ พี่รู้ไหมว่าผมเป็นใคร ผมอยู่วงการนี้มานานแค่ไหนรู้ป่ะ ผมใช้เวลาคิดแผนนี้ตั้ง สองนาทีเนี่ย อย่าทำหน้าตาแบบนั้นสิพี่เหมือนพี่ไม่ไว้ใจผมเลย พี่ต้องเชื่อผมนะ รู้ไหมว่าการแต่งตัวแบบนี้ได้เนี่ยระดับนี้ไม่ธรรมดานะ ผมอยู่ในวงการนี้มานานโชกโชนเรื่องการวางแผน พี่รู้จักพานหม่องไหม เขาได้เขี้ยวเสือก็เพราะผมเนี่ยแหละ และเข็มทิศที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็เป็นของเขา เขาชอบผมมาก แต่ตอนนี้เขาตายไปแล้วก็เพราะเข็มทิศเนี่ยแหละ เรื่องนั้นช่างมาเถอะเราเข้าแผนเรื่องนี้กันดีกว่า ผมเล่าพี่ฟังครั้งหนึ่งแล้วนี่ ถ้าพี่ฟังไม่ทันมันอาจจะตกหล่นไปบ้างนะ แต่ผมจะกลับไปวางแผนให้ฟังอีกทีนึง คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะ พี่เรามีเวลาอยู่ไม่มาก และผมจะเล่าให้พี่ฟังแค่ครั้งเดียว และตอนนี้เหลือเวลาแค่สามสิบนาทีก่อนที่ทุกอย่างจะชิบหายกันหมด พี่เข้าใจที่ผมพูดไหม ที่ที่เราอยู่ตอนนี้นั่นก็คือที่ตรงนี้เกาะแห่งนี้นี่แหละ มันเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่มีไดโนเสาร์อยู่กันเพียบ และภารกิจของเรานั่นก็คือการช่วยไดโนเสาร์พวกเนี้ยออกจากเกาะเกาะนี้เพราะว่าอีกสามสิบนาทีเนี่ยภูเขาไฟจะระเบิดยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะ เกาะนี้มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
ใช่ ใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆเพราะว่าเกาะเนี่ยเป็นเกาะของไดโนเสาร์กินพืชมันไม่ทำร้ายเราหรอกแต่อีกเกาะเกาะหนึ่งเนี่ยเป็นเกาะของไดโนเสาร์กินเนื้อซึ่งมันดุร้ายมากแต่เกาะมันไม่ระเบิด และพวกเราเป็นทีมเดียวที่เหลือรอดเพราะว่า squad อื่นตายกันหมดแล้ว
แล้วพวกเขาเป็นอะไรอ่ะ
พอดีมันไป นั่งอยู่บนนกยักษ์แล้วนกตัวนั้นก็ปีกหักก็เลยตายเรียบนักลงทุนก็ตายสเต็ปก็ตายตายกันหมดเลยอ่ะผมว่าเราเข้าเนื้อหาของเราดีกว่านะเรามีเวลาไม่มากแล้วนะพี่เราต้องหาวิธีให้ไดโนเสาร์ไปกับเราให้ได้มากที่สุดนั่นคือการวางกับดักที่เราวางไว้เมื่อตะกี้เนี่ยพอเราวางกับดักเสร็จปุ๊บเมื่อเราจับไดโนเสาร์ที่ต้องการได้แล้วเนี่ยเราจะขนส่งไดโนเสาร์พวกนี้ผ่านทางเครื่องบินเครื่องบินที่เราเรียกมาตอนนี้นั่นคือเครื่อง Apache Boeing เจ็ดสี่เจ็ด Airbus รุ่น สองพันหนึ่ง ยาน Enterprise หรือว่ายานเจ็ต Icarus ลูกเรือ Starfleet ก็มี Millennium Falcon ก็มานะ
เดี๋ยวก่อน สรุปแผนเราคืออะไร
ก็วางกับดักแล้วก็รอเขามารับก็แค่นั้นปะ เข้าใจก็ดีแล้วปล่อยให้กูเพ้อตั้งนาน เป็นไงบ้างพี่เรียบร้อยดีเปล่า
เรียบร้อยแล้ว
ดีแล้ว
ทีนี้ก็รอให้ไดโนเสาร์มาใช่ไหม
ใช่พี่รับรองแผนผมอ่ะได้ผลแน่
เฮ้ย อะไรวะ
ไหนอะ เฮ้ย หู
อืม เออเออ
เออพี่ เรามาผิดเกาะ
ฮะ ฮะ
นั่นเกาะกินพืช
ฮะ
เนี่ยเกาะกินเนื้อ
ฮะ
ชิบหาย เฮ้ย เฮ้ยพี่รอผมด้วย วิ่งลืมปืนเลยนะพี่ลืมปืนพี่รู้ไหมว่าพี่ลืมปืน